ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวรอบนี้นะขยับขยายกันมาหน่อย ในพื้นที่เดียวกันนะครับ อยู่ข้างๆ ห้าร้อย เอช นี่แหละ โอ้ ถ้าเป็น The Ripper นี่ได้กินอยู่ แต่ถ้าเป็นบุ้งกีนี่หมดสิทธิ์นะคุณผู้ชม รอกันหน่อยนึง รอกันนิดนึง โอ้โห บุ้งกีก็ขูด อ่าอยู่กับหลิวกงนะครับ เก้าห้าศูนย์ เก้าห้าสอง อี เอช ดี มารอบนี้ติดตะขอปีศาจครับ ก็แทงลงไปแล้วก็งัดงัดกันมา เดี๋ยวห้าร้อยจะมาเก็บที่หลังครับ อ่าต้องใจเย็นๆนะ ต้องใจเย็นๆนะครับ เพราะว่ามันจะมีจังหวะรอด้วยนะ คือดึงนั่นแหละนะฮะ เข้าใจว่าดึงนะครับ แต่มันก็อาจจะมีบางจังหวะที่มันไม่มานะ เนี่ย อย่างจังหวะนี้นะ โอ้ นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ เป็นดานนะ ดินดานนะครับ ดานหิน ผมว่าก็ออกไวเหมือนกันนะ ค่อนข้างที่จะออกไวเหมือนกันนะ ก็ สวิงไปครับ วิ่งขึ้นมาแล้วก็ งัดนะ สวิงไปรอบนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานี่ก็ได้เยอะเหมือนกัน อ่าสมมติว่าตอนนี้เริ่มที่ศูนย์องศาคุณผู้ชม โอ้ชอบคัมมินนะ เสียงมันเล้าหรือมากเลยอ่ะ อันนี้เป็นหกสูบจากคัมมินนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบห้าพลังม้า แต่เสียดายนะ แต่ขออาจจะ สั้นไปนิดหรือเปล่า รถค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะคุณผู้ชม มีแค่เสียงแหวนที่รองนะ แหวนที่รองแค่นั้นที่ดังนะครับ ที่เหลือนี่ไม่มีหลวมคอนไม่มีอะไรเลยนะ นิ่งมากคันนี้ เข้าใจว่าชั่วโมงทำงานน่าจะไม่เยอะนะครับ น่าจะยังไม่เยอะ ก็ถือว่าออกไวเหมือนกันนะคุณผู้ชม ในพื้นที่ขนาด สามสิบ ตารางเมตรนะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีกว่าๆนะ สามสิบสี่สิบ ตารางเมตรนี่ได้นะ ได้เลยนะครับ สวิงตั้งแต่ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะ อยู่กับหลิวกงนะครับ เก้าห้าสอง อี เอช ดี คันนี้หมายเลข สามสิบ ไม่แน่ใจว่าเป็นจานบิวไหม ก็ต้องขอบคุณนะครับทางด้านของท่านเจ้าของเครื่องจักรนะครับแล้วก็ขออนุญาตด้วยนะครับ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลย ที่ ผมเองก็ มาเก็บภาพบรรยากาศการทำงานนะ ให้คุณผู้ชมนะครับที่ชื่นชอบนะ ทางด้านของ excavator ทางด้านของรถดัมป์รถสิบล้อนะครับรถขุดนะฮะ ก็ต้องขอบพระคุณกันมากๆเลยนะครับ ไม่มา ไม่มานะ <laughs> ต้องรอนะฮะรอ ถ้าเป็นบุ้งกีใหญ่ๆนะครับก็ สามร้อยกว่านิวตันนะ กิโลนิวตันแต่พอมาเป็นริปเปอร์อย่างนี้ผมว่า แรงกดน่าจะเพิ่มมหาศาลเหมือนกันนะครับ ต้องค่อยๆเจาะค่อยๆงัดลงมา แล้วก็ดึงเข้าไปฮะ เอาไง อ้อ โอ้มีมอเตอร์เกตมาด้วยครับทำทางนะสิบล้อนะครับ เป็นทีมงานที่เครื่องมือเครื่องไม้นี่ค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับ แล้วก็สมบูรณ์นะ ผมว่า ค่อนข้างที่จะพร้อมเลยแหละ ทำทางนะทำทาง ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมนะ ขอบคุณมากๆนะครับ อากาศร้อนมากเลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ